ทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้หนีออกจากไอ้ตำรวจนี้กดไลค์เลย
อะไรอะแกบ่นอะไรของแกฮะบ่นอยู่ได้
กดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดไลค์อีกนิดนึงผมใกล้จะไขกุญแจหลุดแล้วกดไลค์เลยเร็วใกล้แล้วใกล้แล้วชึบเรียบร้อยไปแล้วโว้ย
อ๋อจะหนีไปไหนนะ
ครับ Official
พี่แซมช่วยด้วย น้องโดนตำรวจจับ น้องไปขโมยของที่หมู่บ้านนะไม่น่าขโมยของเลย
ฮ่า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 เอาล่ะลูกน้องฉันเฝ้ามันไว้เดี๋ยวฉันจะไปจับอีกคนก่อนไปละฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้วเว้ย
ได้เลยลูกพี่
ชิบหายแล้วว่ะปาเดี๋ยวพี่มาช่วยนะโอ้ยวิ่งก่อน
ไม่เชื่อหรอกขี้โม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่มาช่วยจริง
โอ้ยหยุดนะไอ้ขี้ขโมย
โอ้ผมแค่ขโมยเงินเองครับ
ไม่เชื่อฉันจะยิงนะถ้าไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงผมครับอย่าเพิ่งยิงผมชุบโอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยชึบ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 โอ้ย ตำรวจคุณยิงผมผมตาย
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ ฉันยิงคนเหรอเนี่ยแย่แล้วชิบหายแล้วฉันเผลอยิงคนตายถ้าเรามีคนรู้แล้วก็ฉันอาจจะติดคุกได้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแย่แล้วฉันต้องฝังฉันต้องขุดดินฝังไอ้เจ้านี่ก่อนเลย เอาล่ะกบเลยแล้วกันนะชืบชืบขอให้ไปสู่สุคติเด้อเอาล่ะแค่นี้ข่าวก็เงียบแล้วฉันก็แค่บอกว่ามันหนีไปได้ กับสถานีตำรวจดีกว่าไปจับไอ้ผู้หญิงเข้าคุกแล้วก็ได้เงินรางวัล <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเอาละเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตำรวจมันโดนฉันหลอกโอ้ยจริงแล้ว ฉันก็แค่ใส่เสื้อเกราะมานะดีอยู่ว่าใส่เสื้อเกราะมาตำรวจมันยิงไม่เข้าไงไปหรือยังวะน่าจะไปแล้ว สวยงั้นออกจากตรงนี้เลยชึบ โอเคก็แค่เนี้ยปลาโดนจับตัวด้วยเราต้องไปช่วยปลานะเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยเราก็หนีเลยก็จบนี่หว่าแต่ว่าปลามีสิ่งของที่สำคัญอยู่ถึงเราจะมีทองก็เยอะเถอะที่เราไปขโมยในหมู่บ้านมาเมื่อกี้แต่ปลาจะมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่มีก็คือเพชรมูลค่าแบบหลายพันล้านอ่ะฉันรู้วิธีเข้าไปแล้วเราต้องปลอมตัวเป็นตำรวจหน้าใหม่เพื่อที่จะเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วก็ไปเอาเพชรกับปลาคืนมาโคตรเจ๋งเอาเลย
เอาล่ะเอกสารตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้เรียบร้อย
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีเอาใครเนี่ย
ผมเป็น ตำรวจหน้าใหม่นะครับพอดีว่าผมได้รับปฏิบัติการมาว่าตอนนี้มี นักโทษใช่ไหมครับมีนักโทษแหกคุกไม่ใช่แหกคุกสิ มีนักโทษที่มันขโมยทองกับเพชรในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วอุ้ยข่าวถึงไวมากเลยเนาะ
ตอนนี้นักโทษอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อไม่รู้หรือไงอ่ะก็ที่เดิมไงก็ถ้าทนายเคยมาที่นี่ก็ที่เดิม
แต่ผมเป็นนักเรียนผมเป็นนักเรียนตำรวจใหม่นะครับ
ฮะ ไม่เคยได้ยินเป็นนักเรียนตำรวจใหม่แฮะแกโกหกปะเนี่ย
อ๋อหยอกเล่นครับจริงผมก็แอมไปงั้นแหละผมเคยมาแล้วก็ที่นั่นไงที่เดิมอ่ะ
มานี่มานี่เดี๋ยวฉันพาไปดู
พาไปเลยครับเอ้ยก็ผมก็จำได้แหละก็อยู่ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะข้างบนใช่ไหมล่ะ
ข้างบนบ้าอะไรข้างล่างเฟยตรงนี้ไง
ตรงนี้เหรอครับแล้วเปิดยังไงอะ
นี่แกเคยมาจริงไหมเนี่ยก็เปิดอย่างนี้ไงโถ่เว้ย
อ๋อผมจำได้ผมก็หลอกไปงั้นแหละ
มาเดี๋ยวฉันพาไปดูนักโทษนะตอนนี้นักโทษอยู่ตรงนี้
ไหนครับนักโทษ
นี่ไงนักโทษ
ไอ้ อ๋อสวัสดียิ้มไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยนักโทษส่วนตัวได้ไหมครับ
อ๋อคุยกับส่วนตัวเหรอก็ได้แล้วเดี๋ยวฉันมาฉันเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาไปนึง
พี่แซมช่วยด้วยพี่แซม
ไอ้ป้าพี่มาช่วยแล้วตอนนี้แต่ป้าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เพชรอยู่กับน้องป่ะ
ไม่ได้อยู่กับน้องอ่ะ
เอ้าแล้วเพชรอยู่ไหนอะ
โดนตำรวจริบหมดแล้ว
ริบหมดแล้วจะบอกนะว่าแล้วไอ้ทางข้างหน้าใช่ไหมน่ะไอ้ที่ตำรวจแบบมันริบของไปอะโอ้ยต้องมาเพชรคืนมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่บอกว่าวางแผนการปล้นครั้งเนี้ยเราวางแผนมาแบบ10 กว่าปีเราโดนตำรวจริบอย่างนี้ไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยว พี่จะไปเอาคืนน้องรอตรงนี้โอเคป่ะเดี๋ยวไปมาช่วยโอเคไหม
แน่ใจนะ
เดี๋ยวมาช่วยโอเคป่ะ
ไม่ใช่ได้เพชรแล้วชิ่งนะ
ไม่ชิงเดี๋ยวมาช่วยโอเคไหม โอเคเดี๋ยวมาช่วยไปละ
โอเค
เอาล่ะ จังหวะนี้แหละตำรวจแซมมี่หน้าใหม่มาแล้วครับมาเพื่อเอาเพชรคืนเลยเด้อเฮ้ยนี่สินะสถานีตำรวจแต่ไม่มีใครอยู่เลยเว้ยหรือว่าเขาไปแบบ กระจุกกันอยู่ที่ห้องตู้เซฟหรือเปล่าเนี่ยห้องเก็บเพชรอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โห สถานีตำรวจโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะดูดิมีคอมพิวเตอร์แบบ นั่งกันเพียบเลยเขาแบบว่านั่งทำเอกสารจึ๊บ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 แล้วก็มีคนโทรมาสวัสดีครับรับเรื่องอะไรดีครับอ๋อติดต่อคดีอะไรนะฮะอ๋อยายแถวบ้านพูดดังมากเสียงดังข้างบ้านอ๋อก็โชคดีครับอะไรแนวนี้ได้เลยให้เดาไปห้องหาเพชรดีกว่าเรา มัวเล่นอะไรวะเนี่ยอะไรอะใส่รหัสปะเนี่ยรหัสแน่นอนแน่นอนเลยเนี่ย1115 1115ไม่ใช่เว้ย1115ไม่ใช่หรือว่า5111ไม่ใช่หรือว่ามันเป็นลูกศรกลับหลังหรือเปล่าลูกศรกลับหลัง คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะมันต้องมีคำใบ้อะไรเหมือนในหนังป่ะเหมือนตำรวจแบบสมัยใหม่ใช่ไหมมันจะมีคำใบ้จากแบบสมุดบันทึกคอมพิวเตอร์เอ้ยคอมพิวเตอร์เหรอวะคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่ว่ามีกี่ตัวหรือไม่ก็เก้าอี้มีกี่ตัวป่ะอย่างเช่น1 2 3 4โอ้ยยากไปอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมต้นไม้แต่ละต้นมันถึงแปลกๆวะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้มี3เอ้ยว่าสายพันธุ์ต้นไม้ไม่เหมือนกันนี่หรือว่าจะเป็นรหัสลับอย่างเช่นอันนี้คือต้นไม้โอ๊กใช่ป่ะสายพันธุ์ต้นไม้โอ๊กก็เป็น1 2 3ต้นไม้โอ๊กคือ3อันนี้ต้นไม้ที่มันออกอยู่ในไบโอมหิมะก็เป็น4ป่ะ1 2 3 4ก็เป็น3 4อันนี้ต้นไม้ขาวก็เป็น1 2 3 4 5 6ก็เป็น3 4 6อันนี้มี1ก็เป็น1แล้วก็2 3 4 6 1 2ป่ะ3 4 6 1เอ้ยถ้าถูกนี่ฉันเป็นได้เลยตำรวจเลยเนี่ย3 4 6 1 2ป่ะวะเอ้าถูกเฉย นี่เราเป็นตำรวจจริงได้เลยเนี่ยอุ้ยไม่เอาจะเป็นโจรเว้ย3 4 6 1 2สวย ตำรวจเต็มเลยอะโอเคตอนนี้เราไม่มีอะไรมาก ทำตัวเงียบๆแล้วก็เนียนๆโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมพอดีผมเป็นตำรวจใหม่ครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับ
ตำรวจใหม่อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ยินเลยว่ามีตำรวจใหม่มาที่นี่นะ
นี่แล้วแกเป็นใครฉันในตำรวจใหม่ฉันมาเพื่อสอบคดีเกี่ยวกับคดีใหม่
แกถามว่าฉันเป็นใครไม่รู้จักฉันหรือไงอ่ะฉันคือสมพงษ์ผู้ดูแลห้องเอกสารของหัวหน้าที่นี่อันดับหนึ่งด้วยที่หนึ่ง
หมายแล้วยศใหญ่อ๋อสวัสดีครับทำไมจะไม่รู้จักคุณสมพงศ์ก็คือผมก็มาทำงานปกตินั่นแหละครับหน้าใหม่
ไม่ใช่ไม่เชื่อบอกชื่อมา
แซมมี่ครับแซมมี่
แซมมี่เดี๋ยวฉันขอเช็คก่อนนะแซมมี่สินะเช็คแป๊บชึบชึบชึบไม่มีในระบบเพราะฉะนั้นฉันจะถือปืนขู่ของแกแล้วบอกถามว่าแกเป็นใคร
ผมเป็นโจร ที่บาหายรวยเลยเฮ้ยเฮ้ย
จะมัน
เฮ้ยจับอะไรเล่าเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วเราไม่มีปืน
เฮ้ยเฮ้ยมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันไม่อยากยิงตำรวจหรอกนะมันเป็นแค่แบบแค่สิ่งที่ฉันต้องทำเฉยๆนะเฮ้ยชุบ ถ้าฉันไม่ทำฉันก็ไม่รอดเพราะฉันต้องทำด้วยอุ้ยอุ้ยนัว
ตีมัน
โอ้ยอย่าตีฉันเลย
ตีมัน
ยิงยิงทุบสไลด์ยิงทุบสวยคมฉันยังคมอยู่ถึงจะเป็นโจรไม่ใช่ตำรวจแต่ก็ยังมีปืนยิงคมๆอยู่เอาไว้งัดหัวพวกแกกันเล่า
โอ้ยเราไม่มีปืนเราต้องเอากุญแจจับมันให้ได้
ยากหน่อยน้องยากหน่อยยากหน่อยเพราะว่าพี่มาแล้ว ยิงไปดิจุกหลบยิง เฮ้ยชุบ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  เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยแล้วเราจะกิ้งไปกิ้งมาทำไมให้มันเหนื่อยทำไมเนี่ย อันนี้ห้องนี้ไม่น่ามันเป็นห้องเอกสารใช่ไหมที่มันบอกเมื่อกี้แสดงว่าที่นี่ไม่น่าจะมีเพชรอยู่อะไรวะเนี่ย เราต้องกระโดดขึ้นไปเหรอเนี่ยได้เลยง้างก่อนชึบแล้วก็ฮึบฮึบชึบโอเคกระโดดสวยโอ้ยเจ็บขาแต่บ่นก็ไม่ได้เพราะว่าโอ้ยจะมาเอาเพชรก่อนโอเคมาชึบเรียบร้อยก้มอีกเรียบร้อยก้ม ก้มเรียบร้อยอ๋อมันคือที่ฝึกของตำรวจปะเนี่ยโอ้มีหลายอย่างเหมือนกันที่นี่นะโอ้ยมีลงมีรั้วโอ้ยมันไม่ง่ายไปหรอฝึกอย่างนี้แล้วก็กระโดดชึบโอเคกระโดดข้าม ง่ายอย่างงี้ใครๆก็ผ่านโอ้โหอะไรเนี่ยโดนแล้วเป็นไรปะเนี่ยชึบ ก็ไม่เป็นไรนี่หว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยชึบโอเคโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบตายแล้วโอ้ยของจริงนี่หว่าเนี่ยหนามเนี่ยโอ้ยเกือบตายเว้ยโอเคมาค่อยๆเดินอย่าล่วงนะแซมมี่ทนายล่วงทีนี่นะต้องกลับไปเริ่มใหม่นะบอกก่อนชึบไปซ้ายหรือขวาดีอะขวาก็นั่นขวามีอะไรปะ ชึบถือปืนเอ้าขวาตันนี่เฮ้ยฉันมาทำไมวะเนี่ยโอเคแล้วก็ชึบชึบชึบ ชึบกระโดดสวยโอ้ยเจ็บขาตลอดเลยมันทำมาทำไมวะเนี่ยชึบสไลด์ สวยชึบกระโดดวิ่งสไลด์โอ้โหง่ายๆไม่เห็นยากเลยเว้ยอ๋ออันนี้คือกรงเข้าไม่ได้เนาะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยชึบไม่น่าเข้าได้ทางนี้ปะเนี่ยอ๋อโหทางนี้โดดยังไงอะโอเค ชึบโอเคอย่าโล่นะโล่ทีขึ้นยากนะฉันบอกก่อนเลยตัวเองเนี่ยบอกตัวเองเนี่ย ชึบชึบ ชึบกระโดดชึบ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยดีไม่ยากเท่าไหร่โอ้โหไม่ยากก็บ้าแล้วชึบสไลด์กระโดดสวยชึบโอ้โหตำรวจมันทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยข้างหน้านี้ลูกกงลูกกงนี่วะเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรลูกกงเนี่ยที่นี่อะไรวะเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตรงนั้นด้วยแฮะสวัสดีครับกล้องวงจรปิดสวัสดีครับ โอเคไปเดี๋ยวไปเถอะเอ้ยลูกกงฉันจะไปต่อไงเนี่ย
ไปไม่ได้เพราะว่าที่นี่ฉันเป็นคนคุมยังไงเล่า
แกนี่มันคนที่มันยิงฉันนี่
แกฉันก็ตกใจเหมือนว่าทำไมแกถึงไม่ตายฉันเข้าใจแล้วว่าแกต้องมาเอาเพชรตรงนี้แน่นอนแล้วที่แกไม่ตายเพราะว่าแกน่ะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนใช่ไหมเล่า
ฉลาดมากครับสมแล้วที่เป็นตำรวจ
ใช่แล้วเพราะว่าฉันเป็นตำรวจยังไงเราแกต้องตาย
ขอบคุณมากครับแต่ผมตายยากหน่อยมาดิโดนไปดิ
แกคิดว่าฉันไม่มีปืนหรือไง
โอ้ยมาเอาแกตลิงมาเลยโอ้โหโคตรขี้โกงมาดิฉันเอาเพชรตรงนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันเอาเพชรอันนั้นให้ได้โอ้ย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 ชุบ โดนไปดิโดนไปดินี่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 
ฉันบอกเลยปืนของฉันนั้นแรงมากๆเพราะฉันมีตั้ง100 นัด
โอ้ยเล่นขี้โกงเหรอเล่นขี้โกงเหรอเล่นขี้โกงเหรอ
ปืนจะทำอะไรฉันไม่ได้เพราะฉันใส่เสื้อเกราะเหมือนกันแต่เสื้อเกราะฉันใกล้พังแล้ว
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับผมชุบชุบชุบโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาล่ะเจ็บปวดก็ยอมแพ้ซะไอ้เวร
โอ้โหตำรวจบ้าระยับใครกับผู้ร้ายครับ
ผู้ร้ายอะไรต้องคุยดีด้วยวะ
มันก็จริงอยู่แหละเฮ้ยกระสุนหมดมาดิ โดนไปดิโดนไปดิโอ้ยจะไหวไหมวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยตำรวจสามตำรวจสามโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย นี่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 โดนไปดิโดนไปดิ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เฮ้ยมันก็เจ็บไปนี่ว่าแต่ว่าชุดเกราะแกหมดแล้วชุดเกราะแกหมดแล้วสินะชุดเกราะแกหมดแล้วสินะยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกสแนปปุ๊บแล้วก็หลบไปดอกซ้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกขวาทีนึงปุ๊บสไลด์ยิง เรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วอะ ไหนว่าเพชรอยู่ไหนเนี่ยเพชรเพชรเพชรเราต้องมองดีปะเนี่ยอยู่ไหนเอาดีไงเจอแล้ว โอ้ยเพชรมูลค่าแบบ 5,000 กว่าล้านอะเฮ้ยหรือว่าถึงหมื่นล้านวะเนี่ยเพราะอันเดียวมันแพงมากเลยนะเว้ยแพงกว่าทองที่ฉันมีในตัวอีกเอาละต่อไปก็โอ้โหต้องกลับไปลุยหน้างานอุ้ยชิบหายแล้วสัญญาณแจ้งเตือนเฮ้ยต้องไปช่วยปลาอีกได้เลยพร้อมแล้วไปลุย พร้อมลุยแล้วเว้ยสัญญาณแจ้งเตือนอ๋อคิดว่าฉันกลัวมากมั้งเอาล่ะกลับมาแล้วเว้ยสัญญาณแจ้งเตือนใหญ่เลยปลาพี่กลับมาแล้วอยู่ไหนเอ่ยเอ้าเลยมาดิ
มิแซม
กลับมาแล้วเอ้ยแย่แล้วฟังพี่นะตอนนี้ถึงฉากเดือดแล้วเราต้องสู้ตำรวจข้างนอกน่าจะหลายสิบนายอยู่ข้างนอกตอนนี้พอไหมมีปืนปะเนี่ย
พร้อมพร้อม
มีปืนปะเนี่ย เอ้ยสวย
นี่
มาออกมาเลยออกมาเลยเอ้ยกุญแจก็มีนี่หว่ามาเร็วตามมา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 พร้อมลุยนะนี่พี่ได้นี่มาด้วยดูในมือได้เพชรกลับมาแล้ว
อ้า เอาไว้ที่น้องไหมน้องเก็บได้อยู่นะ
ของดี มาไปที่พี่ละกันไปที่พี่ละกันเร็วไปเร็ว
โอ้ย ออกมานะไอ้พวกโจรจะรู้ว่าแกอยู่ด้านใน
อุ้ยไปดูตำรวจเต็มเลยข้างนอกอ่ะ
ออกมาเลยนะออกมาเดี๋ยวนี้
เราเอาไงดี
เอ้ยพอไหมลุยเลยปะ 1 2 3ไปเลยลุย
อ่ะ อ่ะ
ลุยอ่ะ เฮ้ย
จับมันจับมันเอาไม้กระบอกตีหัวมันเอือ
ไปเร็วยิงมาดิยิงมาเร็วเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสวยยิงหมดฝั่งนู้นด้วยขวามือไปเร็วไปยิงมัน ยิงมัน
เออแป๊บนึงนะกำลังมีสมาธิอยู่
ยิงเลยยิงเลย สวยหมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
อ่า หมดแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วก่อนก่อนก่อนเฮ้ยฟังดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เสียงเฮลิคอปเตอร์ชิบหายแล้วมันมากันหมดทั้งแบบไอ้นี่เลยหน่วยอื่นมาแล้วเร็วๆกองกำลังเสริมมาแล้ว
เร็วๆฉันกำลังแลน
เร็วๆเสียงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเร็วๆหนีก่อนเร็วก่อนที่มันจะมาหาเราไปลุย โอ้ยโอ้ย
ไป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 
ไปไปไปอ้อมบ้านไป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  รอดแล้วเว้ย